ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 083 918 8889
ใครมีปืนเถื่อน มา
กลับมาพบกันในช่วงที่ 3 ของรายการตามรอยเพลงนะครับยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับและตอนนี้ยังอยู่ที่เรือนรับรองริมน้ำภายในบ้านของนักแต่งเพลงชื่อดังนะครับครูเนาว์ อนุรักษ์เอาละฮะครูครับเพลงที่ครูแต่งให้กาญจนามาสิริร้องที่บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วเพลงชื่ออะไรนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มครับ
ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มเพลงนี้ครูบอกว่าได้รับรางวัลด้วย
ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน
ครับตอนนั้นเป็นยังไงฮะในความรู้สึกที่เพลงครูได้รับรางวัล
ก็ดีใจมากนะครับ
ฮะ
คิดไม่ถึงครับ
ครับ
ว่าผมจะได้ครับ
ตอนนั้นประเภท
เนื้อร้องครับ
เนื้อร้องยอดเยี่ยม
แต่ได้รับรางวัล มีเกียรติขนาดนี้ก็
ฮะ
ถือว่าที่สุดของความดีใจแล้วครับ
และยังมีเพลงอื่นๆที่ตามออกมาอีกไหมฮะในช่วงนั้น
ช่วงหลังนี้ก็มี นักร้อง ทั่วๆไปก็ มาขอเพลงผมไปอัดกันแต่ว่าไม่ได้ผล
ครับ
คือไม่โด่งไม่ดัง ก็มามี ที่สาลีคณิษฐา
ครับ
ชื่อเพลง สาวป่าน้ำโพ
สาวปากน้ำโพกระแสเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับครูครับ
กระแสเพลงนี้ก็ใช้ได้เลยครับ
เพลงนี้ได้รับรางวัลไหมฮะ
ได้รับครับ
โอ้ได้รับรางวัลด้วย
รางวัลมาลัยทองครับ
มาลัยทอง ประเภทไหนครับรางวัลมาลัยทอง
ประเภทเนื้อร้องครับ
เนื้อร้อง
นักร้องยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยม ผลงานการประพันธ์ของครูเท่าที่จำได้ประมาณกี่เพลงครับ
ไม่มากมายนะครับประมาณ100 กว่าเพลงนะครับ
ร้อยกว่าเพลงนี่ก็
ประมาณ 100 กว่าเพลงนะครับ
ฮะ
แต่ส่วนมากจะเป็นเพลงไม่ดังซะส่วนมากครับครับ
ที่ และยังมีเพลงที่ ครูเขียนเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้บันทึกเสียงยังมีไหมฮะ
ยังมีฮะ ยังมีที่ว่าเวลาว่างๆในช่วงก่อนนะก่อนที่ผมจะป่วยนะครับ
ครับ
เวลาช่วงผมว่างๆนะผมจะเขียนทิ้งๆไว้ครับ
ประมาณอีกประมาณสักกี่เพลงครับครูครับ
ประมาณสัก 30-40 เพลงครับ
ครูเขียนเพลงเยอะขนาดนี้มีเทคนิคการเขียนเพลงยังไงบ้างครับครูครับ
ความจริงจังกับจริงใจ
ครับ
ที่เวลาเขียนเพลงนะ สิ่งที่ผมระวังที่สุดก็คือ เนื้อร้องต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคม
ครับ
เรื่องราว แล้วแต่เราจะมโนภาพไป
แล้วแต่จินตนาการ
แต่ถ้าหากมันเป็นเรื่องที่ รุนแรงโหดร้าย
ครับ
เราก็พยายามแทรกซ้อน คำร้องที่น่ารักน่ารักปน ลงไป เขามาขอให้เขียนเพลงให้นักร้องหญิงเนี่ย
ครับ
ผมอยากรู้อยากเห็นที่สุดก็คือ นิสัยใจคอบุคลิกลักษณะ ถ้านักร้องเขาประเภทสตรอเบอรี่เนี่ย เราก็ต้องเขียนเพลงสตรอเบอรี่ในรูปแบบเขา
ครับ
แต่ถ้านักร้องเขาประเภทคนซึมซึมยิ้มยากเนี่ย
อ่า
เราจะไปเขียนเพลงประเภทสตรอเบอรี่อะไรเขาเนี่ยมัน
ครับ
ไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
เพราะว่าจริตจักร้านเขาไม่พอ
ครับ ก็คือเวลาครูจะเขียนเพลงให้ใครครูต้องฟังเสียงต้องดูรูปร่างลักษณะก่อนว่าไอ้นักร้องคนนี้ บุคลิกเป็นยังไงบ้างน้ำเสียงไปทิศทางไหน
ครับครับครับ อ่าใช่ใช่
อืม นักร้องที่เก่งหรือดีในความคิดของครูเนี่ยเป็นยังไงครับครูครับ
นักร้องที่เก่ง คือความสามารถในด้านการร้อง
ครับ
แต่นักร้องที่ดีเนี่ย ผมว่า ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
จากการเริ่มต้น
ครับ
และ ต่อ ช่วงกลางและช่วงท้ายครับ
ครับ
นั่นคือนักร้องที่ดีไม่ใช่ว่า
อืม
พอเพลง ดังเริ่มยกมือไหว้คนไม่เป็น
อืม ครับ
เริ่มเดินไม่เห็นหัวคน
ฮะ
อย่างนั้นคือไม่ดีแน่ๆยังไงยังไงเนี่ยก่อนดังหรือดังเนี่ยทำตัวให้เสมอต้นเสมอปลายตลอดไป
อืม ครับ
นั่นคือนักร้องที่ดีครับ
อืมเพลงดีกับเพลงดัง ในความหมายของครูในความคิดของครูเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับครูครับ
ความคิดของผม เพลงดี ก็ต้องหมายถึงว่าร้องดี
ครับ
เนื้อร้องทำนองดี
ฮะ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคม
ครับ
ถ้าเพลงดัง เอาแน่ไม่ได้หรอกครับ
อืม
บางครั้งเขาก็ร้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพลงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ฮะ
แต่ดังได้ครับ
อืม
เพลงบางเพลงนี่นะครับ
ครับ
คนเขียนก็เขียนไปดี
ฮะ
คนร้องก็ร้องดี
ครับ
คนสร้างก็โปรโมทดี
ครับ
ไม่ดังครับ
อืม
เพลงไม่ดี
ครับ
ร้องก็ไม่ค่อยดี
ฮะ
โปรโมทดี
ครับ
ดังครับ
อืม มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะ
หลายอย่างก็ยากพูดยากครับเรื่องนี้
ครับ ครับความแตกต่างระหว่างการแต่งเพลงในยุคก่อนกับยุคนี้ฮะครูคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นักแต่งเพลงทุกวันเนี่ยเขาก็ทำถูกต้องแล้วครับ
อืม
ถ้าเป็นยุคก่อนหรือแม้กระทั่งมาถึงยุคผมเนี่ย
ครับ
เพลงลูกทุ่งก็ต้องเป็นทุ่ง
ฮะ
เป็นท้องไร่ท้องนาเป็นธรรมชาติ เป็นป่าเขาลำเนาไพร
ครับ
นักเขียนที่เขาเขียนเพลงยุคนี้ก็ต้องเป็นยุคสมัยใหม่
อืม
เป็นพวกโทรศัพท์เป็นเครื่องอะไรที่มันเป็นยุคใหม่นี่แหละ
ครับ ในความคิดของครูมุมมองว่าอาชีพเขียนเพลงการเขียนเพลงการแต่งเพลงเนี่ยมันพอที่จะ ทำมาหากินเลี้ยงชีพได้หรือเปล่าครูครับ
ผมว่าเราจะถือเป็นอาชีพแท้ๆโดยไม่มีอาชีพอื่น มันไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะคนแต่งเพลงเนี่ย ก็ส่วนมาก ไม่มีใครร่ำรวยเพราะแต่งเพลงครับ
ครับ
ส่วนมากก็เลิกแต่งก็ อยู่กับบ้านนอกบ้านนาไป
อืม
ทำสวนทำนาไป
ครับ
ถ้าจะให้ร่ำรวยโดยที่ มีบ้านใหญ่โตโอฬาร เพราะอาชีพแต่งเพลงยากครับ
ฮะ
ต้องถือเป็นงานที่ ความรักมากกว่า
อืม
รักที่จะทำ
ครับ
แต่ถือเป็นอาชีพไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรก
ครับ
แต่ก็มีอาชีพอย่างอื่นสำรองที่มันเป็นอาชีพหลักอยู่
ต้อง มีอาชีพสำรองครับ
ครับ แล้วครูมองอนาคต วงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับครูครับ
ผมคิดว่าวงการลูกทุ่งเราเนี่ยนะ
ครับ
ยังอยู่ได้ฮะ
ฮะ
ถึงแม้ว่าเพลงจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างเนี่ย
ครับ
แต่ว่า ยังอยู่ได้ครับ
ฮะ
เพราะว่า เพลงลูกทุ่งเราเนี่ยต้องถือว่าเป็นเพลงที่เพราะ
ครับ
ถ้าจะเปรียบ กับเพลงไทยเดิมเนี่ย ก็มีส่วนที่ใกล้เคียงกันมากครับ
อืม
คือมีความเพราะมีลูกเอื้อนมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นลูกโชว์
ครับ
น่าฟังครับ
อืม ครูอยู่ในวงการลูกทุ่งมานานแล้วมีความประทับใจอะไรไหมฮะใน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เราเขียนเพลงให้ร้อง หรือว่าในบรรดาเพื่อนๆที่เป็นนักแต่งเพลงด้วยกัน
ในยุคที่ผมอยู่วงการ เต็มตัวช่วงนั้นนะ
ครับ
ผมประทับใจมากก็คือ เพื่อนฝูงของแต่ละคน
ฮะ
ซึ่งมากันแต่ละภาค
ครับ
ซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่รักกันมาก
อืม
คือเราต่างคนต่างมาอยู่ในวงการเราแบบจนๆด้วยกันนะ
ครับ
ก็ช่วยเหลือกันอะไรกันเป็นที่รักใคร่นับถือกันมากเลย
ครับ
น่าเป็นสิ่งที่ประทับใจผม
ฮะ
ก็ทุกวันเนี่ยผมยังนึกถึงคนนู้นคนนี้ที่เคยช่วยเหลือผม
ครับ
หรือผมเคยช่วยเหลือเขาเนี่ยยังคิดถึงอยู่ตลอดเลยไม่ลืม
อืม ฮะ ครับ แล้วปัจจุบันนี้มีลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมเยียนบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างครับบางครั้งบางคราว
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวบางส่วนเท่านั้นนะครับในชีวิตของครูเนาว์ อนุรักษ์ที่ผ่านมานะครับความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยครับอยากจะเป็นนักร้องอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับและด้นดั้นจนกระทั่งมีเพลงเป็นของตัวเองหนึ่งเพลงนะครับเขียนเองร้องเองชื่อเพลงเรื่องของดนตรีนะครับแม้ว่าซุ้มเสียงจะไม่ดีไม่พอใจเท่าที่ควรแต่ก็เอาละมันเป็นเกียรติประวัติของชีวิตนะฮะขอมีสักเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงให้กับนักร้องดังๆเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์สุนารีราชสีมาธานินทร์อินทรเทพกาญจนามาสิรินะครับพร้อมอย่างนี้ยังมีอีกหลายท่านเลยนะครับที่ครูเนาเขียนเพลงให้นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูชีวิตความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับว่าครูเนาสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่หรือไม่ยังเขียนเพลงอยู่ไหมและงานที่ครูเนาทำอยู่ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาครับ
สุขภาพร่างกายผมตอนนี้ต้อง พูดได้เต็มปากเลยว่าย่ำแย่แล้วครับ
ย่ำแย่แล้ว
เพราะว่า10 กว่าปีแล้วผมเป็นอัมพฤกษ์ครับ
เป็นอัมพฤกษ์
ครับ
แต่ครู
ในช่วงแรกที่ผมเริ่มเป็นเนี่ย
ฮะ
คือมันจะชาหมดทั้งซีกหนึ่งนะซีกซ้ายนะครับ
อืม ครับ
พูดไม่ได้เลยครับ
ฮะ
แล้วผมก็พยายามรักษาตัวเอง มาเรื่อยๆมาตอนนี้ก็ได้คืนมาประมาณ 40-50% แล้วครับ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่ ให้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่